พญาาได้บอกให้เสียงเมียงเข่าเฝ้าอยู่ในวังพญาาได้จมให้เสียงเมียงฟังว่าตอนนี้พญ,ญาเองกินขา้าวบ่แซบนอนบาลับอาหารแซบๆหลายอย่างหลายอันเต็มพาแต่ห้ากระ่บิดอยาก่บห้ว่าเป็นหยังเสียงเมียงพอสิมีอยากกินขา้าวแซบให้พญาากินในบ่เสียงเมียงตอบพญ,ญาว่ามีแท้แต่ต้องได้ข้าไปซอกหาอยู่ในป่าพุ่น พญ,ญาจึงสร้างให้เสี้ยงเหนียงไปซอกหายามมให้เพื่อว่าสิเหตุให้ตนเองกินขา้าวแซบฝ่ายเสี้ยงเหนียงก็บอกว่าสิหามมให้ในมืออื่นก่อนสิเมื่อเสี้ยงเหนียงได้สร้างพญ,ญาว,ว่าว่ามืออื่นห้ามกินอาหารก่อนเด็ดขาดจนกวัวยากินข้าวแซบสิมาหอดเพราะมันสิเหตุห้ยาเสียฤทธิ์หลังจากนั้นเสี้ยงเหนียงก็กลับมือนอนนำเมียสบายใจบบได้ไปหายาให้พญ,ญาคือว่าพอตื่นเศร้ามือต่อมา พญาก็ปฏิบัติตามคำสั่งของเสียงเมียงคือโบกินอาหารอย่างจักอย่างจนกั่วยากินข่าแทบสีมาหอดพญาถ่ายยากินเขาสส่า,า,ขาแทบน้ำเสียงเมียงตั้งแต่เศร้าจนหอดเพลนก็บเห็นเสียงเมียงนำยามาให้คล้องตามคลองท้องของพญาก็อยากเมื่ออดบบได้จึงสั่งให้เสนาอมาตหาข่ามาให้กินด้วยความอยากข่าแหง้งพญาก็กินเขา่าแบบบ่สนใจภายทั้งนั้น กินของกินในผ้าเข่าจนหมดเกลี้ยงพอกินเข่าอิ่มแล้วยังคล้องถาเสียงเมียงจนตาเวนตกคอยบายเมื่อพ่อเท่าไดก็เห็นเสียงเมียงย่างมาและคิดในใจว่าสีได้ยากินเข่าแสบน้ำเสียงเมียงเมื่อเสียงเมียงได้เข่ามาหอดห่อโฮงของพญาแล้วพญาก็ถามเสียงเมียงว่าเป็นจังไหนได้ยากินเข่าแสบมาให้กูบอกูท่ามึงจนเมื่อยจนแสบทองแสบใส่กูอดบ่ได้ ูเล้ยกินข่าก่อนแต่ปรากฏว่ากินแซบอิลีเมื่อเสียงเมี่ยงได้ยินคือแนวนั้นจึงตอบพญาไปว่าถึกแลีย่ยพญาอันอาหารนี่ยามอยากจึงคอยกิน,นามมยามบ่อยากก็ยากินเพื่อนว่ายามอยากนี่คืออยาก,กินข่าแซบอีกแบบหนึ่งชื่อไว้ขั้นแม่นยามบ่อยากแสนสีขาดสีตีมันก็คืนมาลงคือสีมางโง่แทเป็นหอดพญากินเข่ายังสิห้เพื่อนบอกเพื่อนสอน พอเว้าแล้วเสียงเมี่ยงก็ย่างออกจากห้องหลวงกับมือเฮือนของตนแบบบ่ห้อนบ่เคืองส่วนพญาได้ยินคำเเวาแกมด่าของเซียงเมี่ยงคือแนวนั้นก็เครียดกุ้มในใจว่าเสียงเมี่ยงมาดูถูกดูแค้นตนบ่ย่านบ่เก่งหยุดของพญาส่วนหลายแล้วทุกคนเห็นว่าหยุดของพญาเป็นที่เกีงขามของคนทั่วไปแต่เสียงเมี่ยงมันมาล่อลินทั้งทั้งที่พญาถามดีๆ ลายมือต่อมามีาราชสกุลเถาตนหนึ่งในเมืองได้เสียชีวิตแต่ว่าพระราชสกุลนนี้บ่มีญาติพีน่ถถน้องใกล้ชิดติดแทบจะคนเมื่อเสียชีวิตแล้วก็เป็นหนาสมเพศเวทนาบ่มีไผสีมให้อาลัายถูกโศกนำพอคนแต่ย้อนว่าที่ผ่านมาพระราชสกุลเถาเป็นดั่งสาวรักบ้านรักเมืองดังนั้นพญาจึงสร้างให้เสียงเมียพาซุ้มสาวสนมทั้งหลาย ไปห้องให้ถูกโศกน้ำพระราชสคูเพื่อแสดงความไว้อาลัยเสาร์โศกเมื่อไปฮอดวัดบ่อนซบของพระราชสกูแล้วนางสนมก็ทำท่าให้แต่หลายคนก็ห้บ่บเป็นบางคนก็ยอกล้อก,กันลินซื่อเพราะมันบ่มีความสะท้อนใจใดๆเลยที่สิพาให้เสียใจถูกโศกห้องให้ได้และอีกอย่างพระราชสกูลก็บ่แม่พ่อแม่พี่น้องอีกด้วยเมื่อเห็นว่าซิบ่ได้าตามพญาสั่ง พวกนางสนมทั้งหลายจึงอ่อนวอนให้เสียงเมียงนำผ้าใหา้แต่เสียงเมียงปฏิเสธว่าพญาสั่งให้พ้าสูมาให้บ่ได้สั่งให้กูมาให้นำสีมาออดอ้อนให้ผ้าให้ห้อนสิเป็นแต่จ้งใดนางสนมทั้งหลายก็ยังออดอ้อนบ่เลิกบลแลวเสียงเมียงจึงย้อนถามพวกสาวสนมว่าถ้ากูพ้าเห็ดแนวใดให้แนวใดพวกสูสีเห็ดสีใหน้นำแท้บอ สาวสนมทั้งหลายก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าสิเหตุสิปฏิบัติตามทุกอย่างเมื่อเห็นว่าได้โอกาสเสียงเมียงจึงแก้สงออกกองก้นขึ้นฟ้าเอาหน้ามูบลงดินเอามือแตะๆต่อยๆหำไปมาทำท่าดินส่งเสียงห้องไปมาแลบดีนปีนตาห้องให้หำโฮว่าโอ้ท่านรัตสก่เอยสั่งมาด่วนตายแท่ลูกเมียกบมีน้ำเขาบวชตั้งแต่เนน้อย สั่งมาตายแบบนี้เสียดายหำนั่นเดมันซีเนาทิมลาลาพอเสียงเมียงเห็ดแบบนั้นแทนที่พวกสาวสนมสีให้น้ำเสียงเมียงแต่กับพากันหัวขวัญแบบสะอิกสะอ้อยบางคนหัวจนใส่คดใส่โขเสียงเมียงเห็นว่าสาวสนมบบปฏิบัติตามตนคือตกลงกันไว้จึงจับไม่แส่มาตีสาวสนมจนหลังเลีงลยงไร้ไปหมดนางสนมทั้งหลาย จึงปบตายพากันแล่นหนีตายล่มคุบดินคุบดอนแล่นตาำหัวตทำส่วนปะกลนปะก่อยไปฟ้องต่อพญาพญาได้สอบถามสาวสนมทั้งหลายว่าสูภพากันเห็ดหยังเสียงเมียงจึงเขียนจึงตีแนวนี้สาวสนมตอบว่าบบได้เห็ดหยังให้เราแล้วหักเอาไม้แสบมาไล่เขียนตีพวกขน้อยโดยโบเลือกหนาเลยเมื่อพญาได้ฟังคำว้าของพวกสาวสนมคือแนวนั้น ก็ได้สั่งให้คนหับไส้ไปตามโตเสียงเมียงมาด่วนเมื่อคนหับไส้ไปเอื้นหาเสียงเมียงเสียงเมียงก็เข้ามาหาพญาทันทีพอแต่เสียงเมียงมาหอดพญาก็ถามรดว่าเป็นยังจึงเขียนตีสาวสนมจนหลังลายแบบนี้เสียงเมียงก็ตอบว่าโตผู้ข่าและสาวสนมได้ปฏิบัติตามคำสั่งของพญาให้ไปให้อาไลยถูกนำลาดสกูเมื่อไปหอดบอนซบของลาดสกูแล้ว ผู้ขาก็ไห้แท้ไห้ว่าแสดงความเศร้าโศกโศกานำราชสัก,กสูตามพญาสั่งแต่ว่าพวกนางสนมนั่นบอย้อมพากันไห้ซ้ำบอนำยังพากันหัวควานขน้อยสะอิกสะอ้อยทั้งต่อแย่เบ้าน้อยลินเสยผู้ข้าอุดบาไหวจึงจับไม่มาเขียนตีสาวสนมพวกนี้ถอยให้บอย้อมฟังความพญาจาังดีเมื่อพญาได้ฟังแล้วก็ถามพวกนางสนมคืนว่า เสียงมันว่ามาเป็นความจริงแม่นบอ่อสาวสนมก็ว่าว่าโดยเป็นความริงแล้วแต่ว่าเสียงเมียงหักห่บกคือบ้านคือเมืองเพินินเสียงเมียงกองก้นขึ้นฟ้ามูบหนาลงดินแล้วห้องห่เสียใจเห็ุแนวนั้นแม่นไผรสีบบยักหัวเมื่อได้ยินแนวนั้นพญายทั้งห้ทั้งหัวขวัญสาวสนมแล้วว่าว่าก็สมควรแล้วที่เสียงเมียงมันตีพวกสูหักลื่นคว่ำกู บ่าพากันห้แสดงความไว้อะไรตามปูสั่งหลังจากนั้นก็พากกันแย่งง่ายเสียงเมี่ยงก็กลับมือเือนหาเมียของตนอยู่เือนสบายใจเมื่อต่อมาในขณะที่พญานั่งเคี่ยวหมากอยู่ห้องนั่นเสียงเมี่ยงก็หาโอกาสเข้าไปเคี่ยวหมากน้พาพญาแต่ความจิงแล้วอยากเข้าไปด่าพญาลินตามว่าเสียงเมียงเอาข้ามหมากหยัดใส่ปากจนเต็มเจ้าก็แล้วก็เอาน้าหมากทาทางนอก บอนที่แก้มมันสวดนั่นพ่อแต่พญาเลียวเห็นก็ท้วงขึืนว่าโอ้ปากเสียงเมียงคืองามแท่แนมเนมืองแก้มคือมะเหลืองเหลือมคือดวงมณีแก้มพงพองคือผีเป็นตาหน้ายานแท้่แล้วพญาก็เว้าตืมว่าบักเสียงมึงเบื้องแก้มองกูมันสิคือแก้มมึงบอ่อพอเสียงเมียงได้ยินเสียงเมียงก็ตอบกลับบาทลดว่าโอ้แก้มทาา่านพญาจังแม่นหุ่งหุง่งใส คือดั่งทำหมาเฒ่าเทเดพญ,ญาได้ยินคำท้วงของเซียงเมียงแบบดูมินก็หายเปิงขึ้นว่าเสียเอาดาบตัดคอให้มันตายแต่เซียงเมียงก็หู้วิธีแก้ไขแบบทันการแล้วทำท่ากลมลงกลาบไหวขอขมาโทษน้ำทานพญ,ญาแล้วว่าว่าโบแมนดั่งพญ,ญาขิดข้าน้อยหมายความว่าแก้มท่านพญ,ญาสเหลื่อมดั่งนอพู้น,นอพอเสียงเมียงปั๊บอารมณ์ของพญ,ญาให้ยเย็นลงแล้ว เสียงเมี่ยงก็ได้กราบลากับมือเหินมือต่อมาเสียงเมี่ยงก็ได้เข่าเฝ้าพญาผู้เป็นอ้ายตามปกติพญาเหลียวเบื้องหน้าเสียงเมี่ยงพ้อมาว่าเสียงเมี่ยงไพ่ไพ่ก็ย่องว่ามึงมีพญาปัญญาเก่งมึงลองตัวกินพระเข่ากูเบิ้งหากมึงเหตได้กูสีเสื่อว่ามึงมีพญาปัญญาแท้แล้วกูสีบาเอาโทษเอาโผลมึงเสียงเมี่ยงก็ทำท่าเว้าท่อมโตว่า หาสีบังอาจตัวกินเข่าของพญาทานได้เพื่อนมีทั้งสาวสนมเสนาอัมามตมหาหน้อยเฝ้าอยู่หลวงหลายแต่ก็สีลองเบิง่งเมื่อมาฮอดเฮือนเสียงเมียงก็คิดหาซอกวิธีตัวกินพ้าเข่าของพญาในที่สุดก็คิดออกพอฮอดตอนเศร้ามือใหม้อายน้าหมอกยังสลัวสลัวอยู่เสียงเมียงก็เอาท่านไฟดำไปถมลงในแม่น้ำ ซึ่งเป็นบ่อนที่พญามักซิมาก,กินข่าวเศร้าอยู่หอแคมน้ำสายนี่ยู่เป็นประจำเมื่อเสียงเมียงปล้อยท่านไฟลงน้ำแล้วมันก็ห้องตัวไทยบ้านว่ามาเบิ่งเดอจุดจี้ลอยน้ำใครอยากเห็นให้เฝ้ามาเบิ่งไวไวไทยบ้านไทยเมืองต่างก็ลั่งไหลห้องโฮกันมาเบิง่งเสียงหนังอึกกระถึกหนึกนองจนดังแซวไปหอดหูข,ของพญาที่กำลังสิก,กินข่าวเศร้าแคมน้ำนั้นพอดี พญาาได้สั่งงไ้เซนาอัมมาเบิงว่าพวกเขาห้องโฮเห็นอย่างเมื่อเซนาไปเบิงแล้วก็กลับมากราบทุลต่อพญ,ญาว่าพวกเขาพากกันไปเบิงจุดจี่ลอยน้ำเมื่อพญาาได้ยินแบบนั้นก็คิดแปลกใจทั้งจมพึมพพา่าตั้งแต่กูเกิดมายังบกเคยเห็นจุดจี่ลอยน้ำจกักเถอเว้าแล้วจึงบอกไ้เซนาอัมมาพาไปเบิงจุดจี่ลอยน้ำนํำสาบ้านโดยได้พกพาเขาวไว้ก่อน คิดว่ากลับมาแล้วค่อยมากินพ่อแต่พญากับคนไส้พากันออกจากหอไปเสียงเมี่ยงก็ค่อยย่างเข้ามานั่งคัดตากินอาหารอยู่ในผ้าเข่าของพญาจนเบิดเกี้ยงอ้อยหอยเหลือเพียงแต่ถวยเหลื่อมมาพ่อกินผ้าเข่าของพญาหมดแล้วเสียงเมียงก็กับไปนอนอยู่เฮือนนอนสั้นขาแบบสบายใจพญาเมื่อเห็นจุดจี้ลอยน้ำแล้วก็กับมาหอ คิดว่าสิมากินอาหารเศร้าที่ปกไว้ปรากฏว่ามีแตถ่ถวยเป่าพญาทั้งอยากเข่าทั้งอยากให้จึงสร้างให้คนในวังทั้งหมดมารวมตัวกันแล้วถามว่าแม่นภัยบังอาจมาหลักกินพ้าเข่าของพญาภายไัยก็ตอบพญาว่าบ่ได้กินพวกเขาเว้าตื่นว่าแม่นภายสิก้ามาหลักกินพ้าเข่าของพญาทุกๆคนอยู่ในวังก็ได้ไต่ถามไปหมดแล้วพวกเขาทั้งหมดล้วนแต่ตอบปฏิเสธ ยังเหลือแต่เสียงเมียงคนเดียวที่ยังบบทันได้ถามพญาจึงสร้างให้เซนาอามาไปบอกให้เสียงเมียงมาเข่าเฝ้าเดี๋ยวนี้เมื่อเสียงเมียงได้หับคําสั่งก็เฝ้าเข่าเฝ้าทันทีพอแต่พญาเห็นเสียงเมียงมาหอดพญาก็ถามว่าแม่นมึงบ่อที่มาหลักกินเข่าของกูเสียงเมียงก็ตอบแบบสื่อว่าแม่นแล้วข้าน้อยเป็นคนเอาท่านไฟไปปลอดใช้น้ำทางหัวเมือง แล้วห้องตัวว่าจุดจี่ลอยน้ำแล้วให้พญ,ญาไปเบิงแล้วขน้อยก็ได้มาหลักกินเข่าของพญ,ญาเพราะพญ,ญาได้ท่าให้ขน้อยว่าให้ตัวกินเข่าของพญ,ญาเมื่อพญ,ญาได้ยินแนวนั้นก็คิดเห็นคำว่าของตนจึงปากบอกจักคำทางย่านศิีเซียนาถ้าหากลงลืมคำวา่าจึงแกล้งว่าว่ามึงก็แม่นน้องสายขูข้านหากมึงกินแล้วก็แล้วไปกูสิบอกให้คนหบับไส ห่างพาเข่ามาให้กูไม่อีกความจริงในใจพญาแล้วอยากให้อยากตัดคอเสียงเมียงพิมให้แล้วโลดเพาะมาหลอกตัวกินพาเขา่าและยังโบแล้วยังมาตัวให้ไปเบิ่งจุดจี้ลอยน้ำอีกย้อนว่าหลายๆขัง้งผ่านมาพญาถือเสียงเมียงหักลำเหตให้พญาอับอาย,ายขายขีนาตลอดพญาจึงคิดเคียดแค้นอยู่ในใจว่าสิเ็ตแนวใ,ใดจึงสิเหตเสียนเสียงเมียงให้อยู่ขามือ มือหนึ่งพญ,ญาคิดออกได้ว่าสิเฮตให้พญ,ญาปัญญาของเสี่ยงเมียงลุยปู่บไ้มีคมสลักคือแต่เก่ามาหลังพญ,ญาจึงตัดสินใจสิแกงแห้งให้เสี่ยงเมียงกินแห้งเป็นซั์ที่ถ้อยหห้กินแต่ของเน่าเหม็นกินแต่ซากศบคนหรือซับต่างๆพญ,ญาจึงเชื่อว่าหากเสี่ยงเมียงได้กินแห้งแล้วจะเฮตให้พญ,ญาปัญญาของเสี่ยงเมียงต้องลุยปูทันทีแน่นอน เมื่อคิดได้แนวนั้นพญาก็สั่งให้พ่อครัวในวังไปซอกหาเอาแห้งมะแขงจัดปรุงแต่งด้วยเครื่องหอมต่างๆเห็ดเป็นอาหารที่เป็นตาแซบเมื่อพ่อครัวได้แต่งเสซ็จเฮิมหอยแล้วก็ได้เอาใส่พ้าเขา่ายอมาตั้งไว้กลางโหงบ่อนที่พญาหับประทานอาหารเป็นประจำพญาเห็นว่าได้โอกาสดีแล้วก็สร้างให้คนไปนำเอาสิ่งเมี่ยงมาหาด่วน พอแต่เสนาไปเอินเสียงเมี่ยงกบก,ก้าคัดขืนลื่นความได้เถิงแม่นว่าสีมีเก้าเวียกสิบงานก็ต้องได้ปะไปเข่าเฝ้าพญาก่อนเมื่อเสียงเมียงมาหอดพญาก็ทำท่าถามว่ามึงได้กินเข่างายมาแล้วบอเสียงเมียงตอบว่ายังบ่ท่านได้กินเถือคิดว่าพญาตนอายมีอาหารดีแทบซ้อยจึงให้ค้นไปนำเอินพญาก็ตอบว่ามีอาหารแทบนัวแทละบอ แต่ว่ากูกินแต่ตอนเศร้าก่อนมึงกูคิดฮอดมึงจึงให้คนไปเอื้อนนำมาเมื่อนี้กูสร้างให้เขาแกงใกล้ผู้โอใหญ่กูกินผู้เดียวก็บมดยังอยู่เต็มผ้าเขาคันมึงยังบ่ท่านกินง่ายก็หีบไปกินข้าวสาความแกงยังห่อนหอนอยู่เสียงเมี่ยงก็ถือใจเสือ้อคิดว่าพญาผู้เป็นอ้ายมีความหักแพงน่องแท้ยจ่งเฝ้ากินแขงที่พญาว่าแขงใกล้นั้นทันที ขณะที่เสียงเมียงกำลังกินอยู่นั้นรู้สึกว่ามีกินกุยกินข้าวทั้งสิ้นก็พองหยาเป็นหุนเป็นห้แต่มันก็อดสากินได้แต่คำเดียวก็กินน้ำบนปากแล้วเฝ้าไปหาค้ามหมากมาเคี้ยวแก่ปูนทองฝ่ายพญาเห็นว่าเสียงเมียงได้กินแกงแห้งเถ่าเป็นที่หิ้มห้อยแล้วจึงทําท่าถามขึ้นว่าเป็น,ใน,ใน,ในเนตใดเสียงมึงกินแกงใกล้ภูอกคใหญ่ก็แสบนัวดีอยู่บ่เสียงเมียงตอบว่า จังแม่นมันบบเป็นตาก,กินจังดีมันทั้งหน่าทั้งเหม็นทั้งข้าวทั้งกุย๋ยแกงแนวนี้มันบบแม่นอาหารในคนกินมันแม่นของกินมาขี้เฮื่อนฮีบเอาไปทอกทิ่มดีกว่าพญาจึงว่าความจริงสู่เสียงเมียงฟังว่าอันนี้มันแม่นแกงแห้งเท่าให้มึงกินเพื่อพญาของมึงสิได้ลุยปู้อัดอั้นตันปัญญาบเสียวสลดัดคือแต่ก่อนเมื่อหลังอีกแล้ว เซียงเมียงเมื่อหูแนวนั้นก็คิดเคียดในใจและหูว่าพญา,ารั่งตนเองป่านนี้แต่เสียงเมียงก็บอปากบอใาหยังมีแต่คิดว่ามือหนึ่งสิตอบแทนคืนพญา,าแบบสะสมจากนั้นเสียงเมียงกลาพญา,ากับเหอนแล้วเฝ้าต้มน้ำสมปล่อยสะหัวเพื่อล้างสิ่งเปื้อนออกจากห่างกายทางอ้อนวอนให้พญา,าปัญญายังเก่งกาคือเก่ามือต่อมาเสียงเมี่ยงก็หาเหลาะเก็บเอาขี้แห้ง แล้วพญายามตอกเป็นสอเพื่อเขียนหนังสือเมื่อเหตุสำเร็จแล้วก็นำเอาไปถวายพญ,ญาอยู่ในวังทันทีพญ,ญาจับสอขึ้นมาเบิง่งปรากฏว่าเกียงมื่นสางามดีจึงออกปากถามเซี่ยงเมียงว่าสร้างได้สองงามงามแบบนี้มาแต่ทางไหนมันคือใสางามองตองปานแก้วแท่เสียงเมียงบอกว่ามีพวกพ่อข้าควายที่หักแพงกันเขาเอามาตอนขน้อยจึงเอามาถวายพญ,ญา้าย เพื่อเอาไว้ขีดเขียนเมื่อพญาฟังแล้วก็ดีใจว่าตนเองได้สอดีจึงลงมือเขียนลองเบิ่งทันทีแต่เขียนน้าใดก็เขียนบ่ออกพญาจึงเอาลิ่นเลียเพื่อให้สอสุ้มแล้วจึงเขียนออกดีพญาทั้งเขียนทั้งเลียตั้งเท่าใดเถื่อก็บ่ยอมออกเลียจนเมื่อยก็บ่มีเ้นออกมาให้เห็นจึงคิดแปลกใจเลยถามเสียงเมียงว่าสอมึงนี่งามละล่าแต่เขียนบ่ออกอย่างดี กูเลี้ยจนเมื่อยแล้วเสียงเมียงในโอกาสต่อว่าผู้ค่านั่นกินแกงตัวมันแต่พญาผัดกินขี่มันขักบอเพื่อนว่าเป็นพญานั่นเลิศดลำ้ำเสวยเมืองทั้งแทนมาขั้วกินขี่แห้งบ่อายบ้านอายเมืองเขาในบอเพื่อนว่าภัยกินขี่แห้งตัวพ่อนเสียซักให้กวัวซักเดลสารอีกซ้ำธรรมดาเป็นพญานี่ต้องพิจารณาขักแน่ แย่ได้คิดอิจฉาเบียดเบียนผู้อื่นเมื่อพญาได้ฟังแบบนั้นก็คิดเคียดให้เสียงเมียงสุดใจคิดว่าจะตัวให้เสียงเมียงกินแกงแห้งเน่าเพื่อให้พญาปัญญาลุยปู้ตนเองพัดมหับกรรมตามสนองเสียนาเสียตาพญาตั้งใจไว้ว่าจะพยายามเหตุทุกอย่างเพื่อให้ได้เปรียบเสียงเมียงทุกอย่างโบได้โดยเล่ก็เอาโดยกลมเมื่อต่อมาพญาก็คิดได้คิดดีขึ้นมาอีกวิธีหนึ่งคือ บอกให้พวกสาวสนมไปขี่สเส่เฮือนเสียงเมียงให้เต็มมดเฮือนพญาาได้สร้างให้พวกสาวสนมอีกว่าถ้าสูได้ขี่เสเฮือนเสียงเมียงแล้วให้กลับมารายงานขูด่วนจื่อไว้เมื่อได้หับคําสั่งพวกสาวสนมก็แห่กันไปเฮือนเสียงเมียงแล้วบอกกลับเสียงเมียงว่าพญาได้สร้างให้มาขี่ใส่เฮือนไอเสียงเมียงเสียงเมียงได้ถามย่ำคืนอีกว่าเพิ่นสร้างให้มาขี่ใส่เฮือนอย่างเดียวแม่นบ่ สาวสนมทั้งหลายตอบว่าโดยแม่แล้วคำาสั่งของพญ,ญาผู้เป็นอ้ายบ่ว่าเธอนี้หรือเธอใดจะให้หรือดีก็ตามเสียงเมียงก็บออาดคัดคืนได้เพราะยันว่าสิมีโทษโพยต่อตนและครอบครัวเสียงเมียงจึงบอกให้สาวสนมทั้งหลายว่าถ้าพญ,ญาเพื่อนสร้างให้มาขี่ยังเดียวก็เซินขี่โลดสาวสนมพากันขี่ยายาดไปตามเพื่อนเสียงเมียงก็ติดตามอยู่ตลอดเวลา ปรากฏว่ามีทั้งขี่ทั้งเหี่ยวทั้งตดเพื่อนเปียกเมียนไปมดบางคนทั้งท่มน้ำลายคลายนามูเมื่อเสียงเมียงเห็นแนวนั้นเสียงเมียงก็ได้ขั้วเอาไม้ค้อนตีพวกนางสนมจนหัวโปกหัวไข่หลังพองห้องไห้แเซลลซลคืนวังเสียงเมียงทั้งตีทั้งให้สู้มันพากันลื่นควมพญ,ญาเพื่อนสร้างให้สู้มาขี่ดีๆสูเป็นอย่างจึงเหี่ยวจึงตด ท่มน้ำลายคายน้ำมูกพร้อมพวกสาวสนมย่านตายฟาวแหลนปุ๊บตนเฮือนจนสิ้นขาดซอยเสื้อผ้าขาดสะไสล่มเดียรดาษฟาดพื้นปากคาบหน้าคาบดินพากันห้องห้นี้ตายเมื่อถวายความต่อพญาผู้เพิ่นออกคำสั่งพร้อมทั้งเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดสู่พญาฟังฝ่ายพญาก็ให้ขึ้นแล้วสั่งให้คนแปเอาโตชิ่งเมียงมาเดี๋ยวนี้ เสียงเมียงก็เฝ้าเข้ามาหาพญาโลดบบสักซาเสียเวลาเลยพ่อเสียงเมียงไปหอดพญาก็ถามขึ้นว่าเป็นอยังมึงจึงตีจึงเขียนสาวสนมจนหัวแตกหลังพองไปมดเข้าไปขี่เส้เฮือนมึงตามคำสั่งของกูเองกูบอกเข้าไปขี่เส้เฮือนมึงเองมึงสร้างบอกขาลบยำเกีงกูแท่นอมึงโบย่านเขาก็ย่านกูในตีมึงนี่คนท่อยซาโบหูห้อมอค้องขุน เมื่อพญาาให้จบแล้วเสียงเมี่ยงจึงทูลให้พญาหูวา่าสีบ่อให้ตีเห็ดได้แนวไหนก็นแนววา่าพวกสาวสนมพากันลื่นความคำสั่งของพญาทานเอ้ยพญาสร้างให้ไปขี่ใส่เฮือนอย่างเดียวบาดตัวจริงแล้วพวกเขาทั้งขี่ทั้งเหี่ยวบางคนก็ตดท่มนำลายคลายน้ำมูมันโลดเห็ดเอาโพดเอาเหลือถ้าเขาหากพากันไปขี่ย่างเดียวคือคำสั่งของพญา,ายายผู้ขาก,ก็บตีดอก เมื่อพญาได้ฟังดังนั้นก็เหตุเป็นซึ่งหนึ่งอ่ำอึ้งอยู่ข้าวหนึ่งเพราะคำว่าของตนบจ่จะแจงดังนั้นกอนจะเว้าอย่างสร้างหย่งตัดสินอย่างควรให้จะแจ้งซัดเจนีนเมื่อพญาได้ถึกเสียงเมียงเอาคืนคือแนวนั้นแล้วก็เคียดอยู่ในใจคิดแต่ว่าเสียเอาคืนเสียงเมียงให้ได้หลังจากนั้นสาวสนมทั้งหลายก็กลับไปห่อห้องของตนส่วนเสียงเมียงก็กราบลาพญา เมื่อเฮือนหาเมียสบายใจเสียงเมียงตอนที่สองนี้ซอนให้หู้ว่าการคิดจะจองเวียนคนอื่นก็เป็นสิ่งบดีนั่งบูฮานเพิ่นว่าเวียนอยู่น้ำผู้ทำก่มอยู่น้ำผู้ก่ออยากคาเพิ่นโตตายอยากให้เพิ่นวายโตว,วอดพญาหาทางเอาคืนเสียงเมียงแต่เสียงเมียงก็เอาคืนพญาด้วยเล่เหลี่ยมต่างๆจนเห็นให้พญายิ่งเพิ่มความอยากให้ึ้นไปเรื่อยๆ เป็นการแก้กันไปมาแบบบทจบกันง่ายๆนี่ก็คือเรื่องเสียงเมียงตอนที่สองส่วนตอนต่อไปนั้นพญายและเสียงเมี่ยงจะเอาคืนกันแนวใดนั้นถ้าหับสมได้เลยช่วยกดติดตามไว้เพื่อหับชมตอนที่สามต่อไป